ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปทัวร์ในร้านพี่เชนกันเลยนะคะ ว่าข้างในเนี้ยมีอะไรกันบ้าง
ครับ
ไปเลยค่ะ อุ้ยกีตาร์เต็มเลย
จะลกหน่อยลองฉี่มานะ ลองฉี่มานะ
วันนี้พี่ชัยปิดร้านใช่ไหมครับวันอาทิตย์
ครับใช่ครับ เปิดทุกวันเดี๋ยวรวยแย่เลย
ของเต็มเลย
น่า
ว้าว ของเต็มเลย
ระวังนะหนูระวังนะ
ตรงนี้ก็เป็นกีตาร์ที่พี่เชเขาทำเองนะครับทำขาย มีทุกทรง
อย่างนี้ทรงเหมือน Fender หรือเปล่าครับพี่
ครับใช่ครับ
ข้างล่างก็เป็นทรงพอลิสมิธ
แต่เป็น custom ใช่ไหมพี่
ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ทำทำที่เราทำเอ่อต่อเนื่องเอาไว้
ทรงพอลิสมิธนะครับ นี่เป็นทรง Telecaster นี่ก็อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็สายกีตาร์
พี่เชนจำได้หมดไหมฮะว่าศิลปินที่มานี่มีใครบ้าง
นี่ก็เป็นรูปปั้น
โอ้โหจำไม่หมดหรอก
มีระดับโลกมาเหมือนกันไหมครับพี่
จำจำชื่อตัวเองได้ก็ดีแล้ว
<laughs> อาจารย์ปราด
เยอะมาก
อ่ามีอะไรถามพี่เชน แก๊ส
ขอไฟรถตัวได้ไหมพี่
ไอ้นี่อันนี้เป็นคำถามเหรอ
เนี่ยนี่ก็เป็นฟอยรถ
เอาเลยชิวๆเลยโม่ถามเลยว่าอย่างนี้ราคาเริ่มต้นอะไรยังไง
อ่ะพี่ กีตาร์ตัวหนึ่งนี่ใช้เวลาทำกี่วันครับ
ประมาณประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ครับ
อืม
แป๊บเดียวนะพี่
มันเป็นคำถามที่เจ๋งมากเลย <laughs> เริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อะพี่ถ้างบน้อยๆฮะ
ก็สองหมื่นต้นๆนะครับ
ครับ ก็เป็นเจ้าของได้แล้ว เป็น signature ของเราด้วย
แต่แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ทำแล้ว
อืม
หาไม่ได้ทำแล้วซ่อมอย่างเดียว
ซ่อมอย่างเดียว
ครับงานไม่ทัน
ครับ
จะเหนื่อยน้อยลงแล้วแก่แล้ว
อืม ครับ
มันการลูกศิษย์ไหมครับ
เออต้องว่าต้องการลูก
นะ เอาลูกศิษย์มาก็ต้องสร้างภาระสิใช่ไหมต้องมานั่งสอนใช่ไหม
เออ
รู้สึกเก่งแล้วนี่
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมานั่งเสียเวลาสอนนะตอนนี้เวลาทำทำจะซ่อมก็ไม่มีเวลาแล้วนั่งสอนลูกศิษย์
ได้มีลูกมือช่วย
อืม
อันนี้คือหย่องใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนึงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
โอ้ยมีเยอะแยะเลยตั้งราคาตั้งแต่หลักไม่กี่ร้อยจนกระทั่งเป็นพัน
ถ้าไม่กี่ร้อยนี่เท่าไหร่สองร้อย
เอ่อห้าหกร้อยขึ้นไปครับ
นี่ไม่กี่ร้อยแล้วเหรอ
ครับ
มีทั้งสำหรับเบสทั้งกีตาร์
ครับ ครับ
เยอะมาก
สาวๆมีอะไรถามพี่เชนไหมจ๊ะ
ไม่มีคนไม่รู้
<laughs> หรืออยากมาฝึกเด็กฝึกงาน
พี่เชน
จะจะจะถามยังไงให้ร้องเพลงได้ดีใช่ไหม
ปิกอัพ อีเอ็มจี
<laughs> อ๋อ ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่
หนูร้องเพลงแล้วหนูหนูหนูฝึกยังไง
ค่ะก็แบบว่าตอนแรกก็ร้องเพลง
ในโอ่ง
ไม่ใช่ <laughs> ตอนแรกก็ร้องเพลงเสร็จแล้วก็ไปเรียนไปเรียนร้องเพลงแต่ก็แบบยังไม่แน่ใจว่าตัวเองร้องได้ประมาณไหนเงี้ยแต่ก็พอแบบฟังได้
แล้วครูเขาสอนยังไงเวลาเขาสอน
เขาก็จะให้ warm ให้ warm เสียงพอเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า
ไลโน้ตเหรอ
ลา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 อย่างนี้ใช่ไหม
อยาก ใช่ ใช่แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า อืมใครอยากออกไปร้องเพลงคนแรกก็ไปอย่างเงี้ยก็ สลับกันอย่างนี้ตลอดเวลา ก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายอาจจะเป็นแบบ นิดๆหน่อยๆอะค่ะแล้วก็เริ่มมีงานมากยิ่งขึ้น แบบงานอีเวนต์ต่างๆแบบร้องเพลงแบบเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โฟร์มด
ไหนสักเพลงฮะสักเพลงให้พี่เชนดูอ่ะ
โชว์โฟร์มดสักเพลง
อ่ะ
ผมเวอร์ชันร็อก
เต้นตรงนี้เลยไหม เต้นเลย
ครับ แล้วกีตาร์ตรงข้างนอกนั้นคือเห็นมีทาคามิเนะนี่ของพี่เชนเล่นเองหรือว่า
ไม่ใช่ครับกีตาร์พวกนี้ซ่อมหมดครับ
อ๋อซ่อมซ่อม
พี่ไม่มีกีตาร์เป็นส่วนตัวเลย
ใช่ครับอืม
เห็นมันก็เหมือนเศษไม้ชิ้นหนึ่งแล้วกีตาร์
เคยได้ยินว่าพี่เชนก็เคยเล่นเคยร้องสบาย
ครับใช่ครับ
โชว์หน่อยครับพี่เจ
ๆอยาก
สักเพลงได้ไหมคะ
โชว์หน่อย
เพลงสบายๆร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวโลกนี้จะ หมดคนฟังเพลง
โอ้
เพราะเขาจะเบื่อ
<laughs> มัน
ลองโชว์สักเพลง
แต่ไม่เคยเห็นพี่เชนร้องเพลงไงนะในชีวิต
พูดตรงๆถ้าให้ขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยให้ผู้ชายข่มขืนพี่ดีกว่า
ห้องว่างไหมครับพี่
<laughs> อืม
มันเป็นความขมขื่น
อ๋อลองโชว์หน่อยนะครับให้คนทางบ้านเขาเห็น
เออไม่ได้แล้วครับ
เออโอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้เรา ไปพบกันข้างนอกต่อฮะเดี๋ยวเรา ครับขอบคุณพี่เชนนะครับ
ครับ
ครับ นี่ก็เป็น
ชอบอยู่ในนี้
นะฮะ ร้านของพี่เชนนะครับผม
ครับ
มีดนตรีหลากหลายถ้าเกิดใครต้องการอุปกรณ์อะไร
อ๋อตรงนี้
ขาดเหลืออะไรตอนนี้พี่เชนเขาจะ
มันต้องดูต้องดูหน้าร้านพี่ไม่รู้พี่พี่อยู่ข้างหลังพี่เลยไม่รู้
ทำให้เหมือนใหม่เลยนะฮะ
ข้างหน้าร้านแฟนพี่
ราคาก็ไม่แพงนะฮะ
ไอตัวนั้นครับถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้เปลี่ยนได้ไหม
อ่าตัวนี้ก็เป็น
เปลี่ยน
เปลี่ยนได้แต่ต้องน้องต้องดูว่าจะเปลี่ยนเพื่ออะไร
สั่งจองแล้วนะครับบางตัวก็ อ่ายัง
ผมอยากเปลี่ยน
อ่าถ้าเปลี่ยนเพราะกิเลส
ยังสั่งทำได้อยู่นะฮะ
ก็โอเคแต่ว่ามัน
ตัวนั้นมันหลวมแล้วไหมครับ
นี่นะครับอาจารย์ปราดท่านก็เคยมาสัมภาษณ์พี่เชนแล้วนะฮะ
ตรงตรงอาวุธ เรียกเปลี่ยนเพื่ออะไร
ร้อยแปด music นี่ก็เป็น ส่วนที่ซ่อมกีตาร์นะครับพี่เชนจะดูแลให้อย่างดีนะฮะกีตาร์ที่มาซ่อม
เล็ก
สวยมากเลย
ที่
นะครับทุกตัวนี่จะเหมือนใหม่หมดทุกตัวเลยนะครับ
ใช่เหรอ ไม่ใช่เล็กวูดเหรอ
เท่มาก
มันเล็ก
เออชอบตัว
ครับ
ไม่ใช่เล็กวูด
นี้
รับประกันครับเหมือนได้กีตาร์ใหม่กลับไปบ้านเลยนะครับ
พูดจบรายการ